และใกล้ๆกับวัดกัลยาณมิตรนะครับก็มีวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับที่นี่ก็คือวัดประยุรวงศาวาสครับ ผู้สร้างวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารคือสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ดิษบุญนาค วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารแต่เดิมนั้นนะครับชาวบ้านมักนิยมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดรั้วเหล็ก เพราะมีรั้วเหล็กล้อมเป็นกำแพงตอนหน้าพระอุโบสถพระวิหารและศาลาการประเรียนด้านเหนือ รั้วเหล็กมีความสูง3 ศอกเศษ ทำเป็นรูปอาวุธโบราณคือหอก ดาบและขวานศาสนสถานที่สำคัญของวัดมีหลากหลายครับ พระอุโบสถเป็นสถาปัตยกรรมแบบทรงไทยกว้าง 18 เมตร 24 เซนติเมตร ยาว 25 เมตร 20 เซนติเมตร หน้าบันเป็นลายดอกพุดตาล ด้านหน้าและด้านหลังมีประตูเข้าออกด้านละ2ประตู หลังคามุงด้วยกระเบื้องเคลือบ พระประธานในพระอุโบสถหล่อในปี 2371 อันเป็นปีที่เริ่มสร้างพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะปางมารวิชัยขนาดหน้าตักกว้าง 1 เมตร 99 เซนติเมตร สูง 1 เมตร 62 เซนติเมตร พระพุทธรูปองค์นี้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์ให้ช่างชาวไทยเป็นผู้หล่อได้ว่าจ้างช่างลงรักปิดทองมาจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งกล่าวกันว่ามีฝีมือและกรรมวิธีการปิดทองดีเยี่ยมมาปิดทองพระพุทธรูปและถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปองค์แรกที่นำช่างฝีมือปิดทองเป็นชาวต่างชาติจากประเทศญี่ปุ่นครับ ในปีพุทธศักราช 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานนามพระประธานในพระอุโบสถเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นเกียรติประวัติแก่วัดว่าพระพุทธธรรมวิเชษฐศาสดา แปลว่าพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระศาสดาประเสริฐสุดโดยธรรมครับ และสถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับของวัดประยุรวงศาวาสนะครับก็คือที่นี่ครับพระบรมธาตุเจดีย์ครับ พระบรมธาตุเจดีย์เป็นพระเจดีย์องค์ใหญ่ทรงกลมสันฐานรูปโอคว่ำสูง 60 เมตร 52 เซนติเมตร ฐานล่างส่วนนอกวัดโดยรอบได้ 162 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง 50 เมตร มีช่องคูหาเรียงรายล้อมรอบชั้นล่างพระเจดีย์ 54 คูหา ชั้นบนถัดจากช่องคูหาขึ้นไปมีพระเจดีย์เล็ก 18 องค์เรียงรายพระเจดีย์องค์ใหญ่อยู่ครับ อาคาร
इदं खोपन भिक्खवे।
ในปีพุทธศักราช 2550 วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์พรินทรปริยัติธรรมศาลาจนแล้วเสร็จในพุทธศักราช 2551 และจัดเป็นพิพิธภัณฑ์พระมีชื่อว่า ประยูรพันธาคารที่แสดงพระกรุและของมีค่าที่ค้นพบบนองค์พระบรมธาตุมหาเจดีย์และที่ผู้อื่นถวายสมทบในภายหลังด้วยครับ
इदं खोपन भिक्खवे। इदं खोपन भिक्खवे दुःखनिरोधगा।